เขาว่ากันว่าความรู้ไม่ได้เติบโตแค่ในสมุด แต่เติบโตด้วยการลงมือทำ วันนี้น้องๆมัธยมจากโรงเรียนประจวบวิทยาลัย จะมาพิสูจน์กันที่บ้านพรผู้สร้าง ว่าการเรียนรู้ที่สนุก จะเป็นเรื่องจริงจังได้จริงๆหรือเปล่า ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือช่วงเวลาที่น้องๆเดินทางมาถึงบ้านพรผู้สร้างค่ะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและรอยยิ้ม เพราะวันนี้ไม่ได้มีแค่การมาชม แต่ทุกๆคนจะได้ลงมือทำจริงด้วย เริ่มต้นด้วยการทำความรู้จักกับพืชผักรอบๆตัว ได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด และเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ก่อนที่จะไปสนุกกับกิจกรรมอื่นๆที่รออยู่ค่ะ ภายในแปลงผักไร้สารของบ้านพรผู้สร้าง มีพืชผักอยู่หลายชนิดเลยนะคะ บางต้นน้องๆก็รู้จัก แต่บางต้นน้องๆก็ไม่รู้จัก แต่ต้นที่จะแนะนำในวันนี้นั่นก็คือผักโขมแดงค่ะ ผักโขมแดงเนี่ยเหมาะกับสาวๆมากเลยนะคะ เพราะสามารถขยี้ใบและนำไปทาปากทาแก้ม แต่งแต้มสีสันให้กับหน้าตาได้อย่างเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้เรายังมีผักกาดให้น้องๆได้ชิมกันด้วยค่ะ ล้างทำความสะอาดสักนิดหน่อยเพื่อเอาเศษฝุ่นเศษทรายออก แล้วลองชิมกันได้เลยนะคะ ที่บ้านพรผู้สร้างเราทำเกษตรไร้สารทั่วทั้ง 40 ไร่ ซึ่งวันนี้เราจะพาน้องๆไปชมให้หมดเลยค่ะ เพราะนอกจากแปลงผักเรายังมีซุ้มและสวนผลไม้ อย่างซุ้มเสาวรสและซุ้มองุ่น แถมยังมีต้นเชอรี่อร่อยๆให้น้องๆได้ลองชิมด้วยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นนาข้าวค่ะ ใกล้ๆกับนาข้าวก็จะมีฐานการเรียนรู้ การเลี้ยงเป็ดไข่ไก่ไข่อารมณ์ดี ซึ่งภายในนี้น้องๆสามารถให้อาหารน้องไก่ ให้อาหารน้องเป็ด และยังสามารถสัมผัสกับตัวน้องและอุ้มขึ้นมาจับเล่นได้ด้วย เพราะน้องไก่และน้องเป็ดของบ้านพรผู้สร้าง รวมไปถึงน้องห่าน ต่างก็น่ารักใจดี ยอมให้จับยอมให้ลูบค่ะ นอกจากนี้แล้วเรายังมีฐานการเรียนรู้การเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะ ยังมีสัตว์ปีกชนิดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นไก่ต๊อก ไก่งวง และนกกระทาด้วยค่ะ ออกจากโซนสัตว์ปีกเราจะพาน้องๆลอดซุ้มองุ่น และเดินชมแปลงผักกูดกันนะคะ เรามีผักกูดให้น้องๆได้ลองชิมด้วยค่ะ ลองมาชิมกันดูนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า นอกจากนี้เรายังมีซุ้มเสาวรสให้น้องๆได้ลองเก็บเสาวรสมาทานกันด้วย รสชาติจะเป็นยังไงไปชมกันเลย เติมความสดชื่นให้ร่างกายไปแล้ว เรามาให้อาหารปลาในบ่อปลาสุขสันต์กันต่อเลยนะคะ ที่บ้านพรผู้สร้างเราเลี้ยงปลาเอาไว้ในบ่อปลาสุขสันต์ซึ่งส่วนใหญ่เป็นปลาทับทิมค่ะ ออกจากบ่อปลาเราจะพาน้องๆมาเยี่ยมชม ฐานกิจกรรมการทำปุ๋ยหมัก ซึ่งมีทั้งหมด 3 ฐานกิจกรรม ทั้งปุ๋ยหมักวัชพืช ปุ๋ยหมักโบกาชิ และปุ๋ยหมักเศษอาหาร นอกจากนี้เรายังมีจักรยานน้ำพลังงานฟรี ที่จะช่วยปั๊มน้ำขึ้นมารดต้นไม้ด้วยค่ะ แวะไปถ่ายรูปกับสวนดอกไม้กันสักหน่อย แล้วไปล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก่อนที่เราจะมารับอาหารเบรกไปทานกันนะคะ อาหารเบรกของน้องๆในวันนี้เป็นขนมดอกกระโดน ขนมโบราณหาทานยาก แต่ที่ตลาดธรรมชาติบ้านพรผู้สร้างเรามีจำหน่ายค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีน้ำเก๊กฮวยหอมๆอร่อยๆให้น้องๆได้ทานกันด้วยนะคะทานเสร็จแล้วก็นำภาชนะไปล้างทำความสะอาดฐานกิจกรรมการพึ่งพาตนเองแล้วไปเปลี่ยนชุดเพื่อเตรียมลงนากันค่ะเพราะวันนี้กิจกรรมพิเศษของน้องๆคือการลงนาปลูกข้าวและเรียนรู้การเป็นเกษตรกรไทยที่บ้านพรผู้สร้างค่ะ อันดับแรกก็มารับกล้าข้าวกันไปก่อนนะคะจากนั้นก็ค่อยๆลงไปดำนาปลูกข้าวกันเลยก่อนลงไปในนาวิทยากรจะทำการบอกการสอนน้องๆถึงวิธีการปลูกข้าวและการเว้นระยะที่ถูกต้องซึ่งน้องๆแต่ละคนจะมีไม้วัดในการปลูกระยะห่างของข้าวเหมือนกันทุกคนค่ะ การปลูกข้าวดำนานี้จึงเป็นการปลูกข้าวที่มีระเบียบและสวยงามมากๆเวลามองจากข้างบนก็จะเป็นทุ่งนาที่มีความเขียวชอุ่มและมีเส้นตรงเป็นแนวสวยงามสุดๆเลยค่ะ หลังจากที่น้องๆดำนากันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเว้นที่เอาไว้เพื่อให้เด็กๆได้ชักกระเยอะในนาข้าว ช่วยกันออกแรงดึงเอาชัยชนะมาให้ทีมให้ได้เลยนะคะเด็กๆ สนุกสนานกันมาพอสมควรแล้ว ตอนนี้ได้เวลาไปล้างเนื้อล้างตัวทำความสะอาดให้เรียบร้อย ซึ่งบางคนก็ไปล้างในห้องน้ำ ส่วนบางคนก็มาหยิบชูชีพแล้วไปกระโดดน้ำคลองค่ะ ที่บ้านพรผู้สร้างเราเปิดเป็นสวนน้ำธรรมชาติ ให้เด็กๆและเยาวชน รวมไปถึงผู้ปกครองได้มาเล่นน้ำกับน้องๆ เพื่อคลายร้อนและผ่อนคลาย เรามีสไลเดอร์ มีเรือพาย และมีจักรยานน้ำเอาไว้รองรับ ให้ทุกๆท่านที่ได้มาเยี่ยมบ้านพรผู้สร้างได้สนุกสนานกันได้อย่างเต็มที่ด้วยค่ะ หลังจากน้องๆไปอาบน้ำทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว ก็มารับอาหารกลางวันไปรับประทานกันได้เลยนะคะ เมนูวันนี้คือข้าวผัดกะเพราไก่กับน้ำซุปอุ่นๆ ให้น้องๆได้ทานกัน ก่อนที่เราจะปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการค่ะ
ก็รู้สึกยินดีมากครับที่ ได้มาเรียนรู้กิจกรรมในวันนี้ครับ ก็คือที่บ้านพรผู้สร้างจังหวัดชุมพรนะครับ ถือว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ให้ประโยชน์กับนักเรียนเป็นอย่างมากครับ ก็ขอบคุณมากครับ
บ้านพรผู้สร้างก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการ คณะคุณครู คณะน้องๆ และผู้ปกครอง ที่ให้โอกาสพวกเราบ้านพรผู้สร้างได้ดูแลน้องๆทุกๆคนในวันนี้นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะมาเข้าร่วมกิจกรรม มาทัศนศึกษา มาดูงาน หรือมาเข้าค่ายพักแรมที่บ้านพรผู้สร้าง ก็สามารถติดต่อมาได้ผ่านเพจพรผู้สร้างนะคะ แล้วมาพบกันที่บ้านพรผู้สร้าง สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกๆท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย